ปกติการเปลี่ยนแปลงอุปนิสัยของเรานะครับ ทุกๆคนในที่นี้รวมถึงคนทั้งโลก จะเป็นการเปลี่ยนแปลงระบบวิวัฒนาการ เข้าใจคำนี้ไหมครับ คือเราค่อยๆเปลี่ยน ถ้าเราจะเป็นคนชั่วร้ายเราไม่ได้เป็นแค่วันเดียว เราจะค่อยๆชั่วไปทีละเล็กทีละเล็กจนถึงจุดหนึ่ง อาจจะเป็นคนโลภอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าความชั่วมันค่อยๆสะสม มันเป็นไปไม่ได้ วันนี้คุณยังเป็นคนที่มีจิตให้ แล้วคุณตื่นมาคุณกลายเป็นคนที่โลภ เป็นไปไม่ได้ ความโลภมันจะค่อยๆถูกสร้างขึ้นมา หรือคุณเป็นคนดี คุณเป็นคนใจเย็น คุณก็ไม่ได้วันนี้ใจร้อนแล้วพรุ่งนี้ตื่นขึ้นมาเป็นคนใจเย็น ไม่ได้เป็นอย่างนั้น แต่เป็นจากการฝึกฝนตนเองทีละเล็กละน้อย ค่อยๆเปลี่ยน เหมือนกับว่าต้นไม้เนี่ยครับ ถามว่ามันโตเมื่อไหร่บอกไม่ได้ มันโตไปเรื่อยๆ มันค่อยๆเปลี่ยนเรื่อยๆ อันนี้เรียกว่าการเปลี่ยนแปลงระบบวิวัฒนาการ คือแม้แต่คนที่เปลี่ยน ไม่ได้มีวันแน่นอนว่าฉันเปลี่ยนตั้งแต่วันนี้ วันนั้นน่ะคือฉันเปลี่ยน สมมุตินะครับ สมมุติว่าในที่นี้เนี่ยคุณเป็นคนใจร้อน และคุณตั้งปณิธานว่าอยากจะฝึกให้ตนเองเป็นคนจิตใจที่เยือกเย็นมากขึ้น วันนี้คุณใจร้อน คุณไปนอนคืนหนึ่ง พรุ่งนี้ตื่นขึ้นมา แล้วมีคนด่าคุณ คุณว่าคุณจะโกรธไหม หรือว่าคุณตั้งใจว่าจะใจเย็น วันนี้ฉันก็ใจเย็น คุณก็โกรธอยู่ดีถูกไหมครับ แต่สิ่งที่มันแตกต่างก็คือเมื่อเราตั้งใจ เราจะเริ่มที่จะสำรวมคำพูดเรา คือใจอ่ะมันยังเหมือนเดิม แต่ว่าคำพูดเราเนี่ยเราพยายามที่จะซ่อนเร้นไม่ให้มันเกิดความโมโหขึ้นมา อันนี้คือการเปลี่ยนแปลงแบบวิวัฒนาการ คือจริงๆแล้วคุณก็ยังเป็นคนเดิมแบบเมื่อวานนี่แหละ จิตใจเหมือนเดิมโกรธเท่าเดิม แต่ว่าคุณอยากเปลี่ยนแปลงตนเอง คุณเลยใช้ตบะบารมีกดข่มคำพูดต่างๆ ชีวิตเรามันจะเปลี่ยนแปลงแบบนี้ไปเรื่อยๆจนตายนะครับ อันนี้คือการเปลี่ยนแปลงระบบวิวัฒนาการ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วถ้าไม่ทำอะไรกับมันนะครับ มนุษย์มีแนวโน้มจะชั่วร้ายมากกว่าเดิม พระพุทธองค์ท่านบอกว่าจิตคนเหมือนกับน้ำ ธรรมชาติสายน้ำคือไหลลงต่ำ มันจะไม่ขึ้นที่สูง จะขึ้นที่สูงได้ต่อเมื่อมีเหตุปัจจัยบางอย่างที่ฝืนกิเลสของตนเอง เขาจึงมีการฝึกตน จึงเป็นการยากมากๆนะครับ ที่คนจะทำลงนิสัย ให้จิตใจตนเองได้ดีงามเหมือนในวัยเยาว์เนี่ยทำได้ยาก